สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัตนาผาสุขสมนะคะ มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ ทำอาชีพค้าขายเนาะ มาจากคุณยิ้มค่ะ เป็นคนแนะนำให้รู้จักสินค้าตัวนี้ค่ะ ซึ่งคุณยิ้มบอกว่าพี่รัตนาสินค้าตัวนี้ดีมากเลยนะพี่ เกี่ยวกับเรื่องเลือดโดยเฉพาะเลยพี่อย่างนี้ ก็เลยหันมามองว่าถ้าเลือดเนี่ยก็คือประเด็นของเราเลย ดิฉันเนี่ยมีโรคประจำตัวคือไทรอยด์นะคะ ไทรอยด์แต่ว่าไม่มีพิษ แถมเป็นความดันต่ำ โลหิตจาง แล้วก็มีไขมันในเลือดขึ้นมาด้วยตอนนี้ค่ะ เป็นมานานแล้วค่ะ สิบกว่าปีแล้วค่ะ คือมันจะเหนื่อยนะคะ เหนื่อยอ่อนเพลียทำอะไรเหมือน เหมือนมันไม่มีแรงน่องแน่งไปหมดเลยอ่ะ มันไม่กระปี้กระเป๋าไม่สดชื่นอะไรเลยอะค่ะ เริ่มทานมาถึงวันนี้คือ ยี่สิบซองแล้วค่ะ อาการเริ่มแรกเลยที่รู้สึกว่า สินค้าตัวนี้ดูแลสุขภาพก็คือเจ็บคอ แล้วก็ในคอในปากเนี่ยเป็นแผล